ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โคเรียเช่นเคยค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมา ทำท่อน้ำ ต่อน้ำเข้านานะคะ เสียงที่ท่านได้เห็นได้ยินอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงน้ำ ที่เราปล่อยน้ำออกมาจาก ชลประทานนะคะ ก็จะมาทำอันนี้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะทำวาล์วปิดเปิดอยู่ด้านหน้า แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะทำการขุดร่องนะคะ เสร็จแล้วก็จะวางท่อค่ะ ท่อยาวมาถึงด้านหลังเลยค่ะ ประมาณ โอ้ไกลอยู่นะคะ ใช้รถไถในการขุดค่ะ มีรถไถก็ใช้รถไถให้เป็นประโยชน์นะคะ แกก็ยังทำไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ ก็เป็นมือสมัครเล่นนะคะ คนเกาหลีทำนานี่นะคะ ระบบน้ำเขาดีมากเลยค่ะ นี่ก็กำลังถมท่ออยู่นะคะ อีกประมาณเดือนหน้าก็ได้ลงทำนากันแล้วนะคะ ตรงนี้อากาศก็เริ่มอบอุ่นแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเห็นดอกไม้ต้นไม้เขียวสวยงามนะคะ อีกประมาณ2 เดือนทุ่งนาบริเวณนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยค่ะ การขุดท่อต่อน้ำเข้านานี่นะคะ ถ้าจ้างรถแมคโครก็ประมาณ 20,000 บาท เราก็เลยต้อง ลดค่าใช้จ่ายโดยการทำเองค่ะ ช่วงนี้งานการเกษตรก็เริ่มมีมาเรื่อยๆนะคะ ก็ทำรั้วทำสวน ทำนา แต่ก็ไม่ หักโหมเหมือนสมัยก่อนนะคะ พอเรามีเครื่องทุ่นแรงช่วยผ่อนคลายเหนื่อยลงไปได้ค่ะ ชาวนาเกาหลีนี่นะคะ สวัสดิการเขาดี ดีเท่าๆกับสวัสดิการครูบ้านเรานะคะ เพราะว่า ชาวนาที่มีที่ดินเป็นของตัวเอง เขาก็จะให้สวัสดิการ ลูกชาวนาก็จะได้ ทุนการศึกษาค่ะ ทุกๆปีก็จะมีเงินปันผลค่ะ ค่ารถอุปกรณ์ต่างๆ น้ำมัน ที่ใช้ในการเกษตรก็จะได้ส่วนลดในราคาต้นทุนนะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ใช้ทำทุกปีก็แจกฟรีค่ะ แม้แต่ตอฟางข้าวนะคะ ก็ยังได้ค่าตอบแทนค่ะ และก็สวัสดิการทางด้านสุขภาพก็ได้มีการตรวจสุขภาพฟรีด้วยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ ประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่มีพื้นที่การเพาะปลูกน้อยนะคะ ทำอุตสาหกรรมเป็นส่วนมากค่ะ รัฐบาลก็เลยสนับสนุนทางด้าน การเกษตรอย่างโดยเฉพาะ ชาวนานะคะ คนทำนาเริ่มน้อยลงไปทุกขณะค่ะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นี้ทำนาไม่เป็นเลยนะคะ ถ้าคนรุ่นเก่าหมดไปแล้ว ชาวนาเกาหลีก็หมดไปด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวก็ต้องสั่งเข้าจากต่างประเทศแน่นอนค่ะ รัฐบาลเขาเลยส่งเสริมและสนับสนุนชาวนาเป็นพิเศษค่ะ
ฮะ ฟัง ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะแต่ว่ายัง ทำวาล์วเปิดอยู่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเอา วิธีการวางท่อน้ำต่อน้ำเข้านามาฝากนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ